ตามใจปากเกินไปส่งผลต่อสมรรถภาพทางเพศจริงหรือไม่ เอินเวมีคำตอบค่ะ สาเหตุของการหย่อนสมรรถภาพทางเพศเกิดขึ้นได้จาก 3 สาเหตุหลักๆค่ะ 1. สุขภาพทางกาย โรคประจำตัว เช่นโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิต โรคอ้วน โรคหัวใจ และภาวะขาดฮอร์โมนเพศชาย 2. สุขภาพทางใจ ความเครียด ซึมเศร้า ความกังวล 3. พฤติกรรมการใช้ชีวิต ซึ่งเป็นต้นเหตุของการนำไปสู่ปัญหาสุขภาพกายและสุขภาพใจ เช่นดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ สูบบุหรี่ ติดเกม นั่งอยู่แต่หน้าจอเป็นเวลานาน พักผ่อนไม่เพียงพอ กินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ อาหารที่ควรหลีกเลี่ยง ถ้าไม่อยากเสื่อมสมรรถภาพ 1. อาหารทอด เสี่ยงต่อภาวะไขมันในเลือดสูง โรคหลอดเลือดสมอง โรคเบาหวาน และโรคอ้วน ทำให้ระดับฮอร์โมนเพศลดต่ำลง และยังเป็นสาเหตุให้คุณภาพการผลิตสเปิร์มลดลง และเสื่อมสมรรถภาพได้ในที่สุด 2. ของหวาน หรือสารให้ความหวานเทียม สารให้ความหวานเทียมจะมีส่วนผสมที่ก่อให้เกิดปัญหากับฮอร์โมนเซโรโทนิน โดยจะไปลดระดับฮอร์โมนเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสาเหตุของอาการปวดหัว ซึมเศร้า หงุดหงิด วิตกกังวล และนอนไม่หลับ และมีผลต่ออารมณ์ทางเพศที่ลดลง หรือเสื่อมสมรรถภาพนั่นเองค่ะ 3. เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทำให้ฮอร์โมนเอสโตรเจนสูงขึ้น และอัณฑะทำงานผิดปกติ จนผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนลดลง การดื่มจัดยังมีผลกดระบบประสาทส่วนกลาง อาจทำให้อวัยวะเพศไม่แข็งตัวไปชั่วขณะได้ค่ะ และการดูแลรักษาผู้ที่มีภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ ต้องเริ่มต้นแก้ที่รากฐานหรือต้นเหตุ มากกว่าที่จะไปใช้ยากระตุ้น หรือยาเฉพาะกิจนะคะ การแพทย์จีนจึงเน้นการดูแลภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศจากต้นเหตุ และฟื้นฟูโดยองค์รวม เอินเวย์ได้คัดเลือกต้นตำรับยาเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศ ซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า 1,300 ปี เพื่อเสริมสร้างสารจริงของไต ปรับหยินหยางของไตให้สมบูรณ์ ระบายพลังลมปราณในตับ บำรุงเส้นเอ็น ผลักดันให้เลือดไปหล่อเลี้ยงระบบสืบพันธุ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่มระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ปรับการหลั่งน้ำอสุจิให้เป็นปกติ บำรุงม้าม เพื่อเสริมสร้างพลังลมปราณ เลือด และกล้ามเนื้อให้สมดุลแข็งแรง ไม่เพียงแต่ช่วยคลายความกังวลสำหรับผู้ที่มีอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศ ยังฟื้นฟูและส่งเสริมสุขภาพโดยรวมให้แข็งแรงและสมดุลด้วยค่ะ ใส่ใจดูแล แก้ไขได้ทัน เพื่อสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ ส่งเสริมชีวิตคู่ให้หวานชื่น และมั่นคงไปอีกนาน การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399